เปิดหม้อก็เจอเลยความอร่อยและกลมกล่อม ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระจ้า ครึ้มฟ้าครึ้มฝนทำเมนูอะไรกินดี ก็ไม่ใช่ครึ้มฟ้าครึ้มฝนอย่างเดียวนะคะ ตกเปาะแปะเปาะแปะอยู่ค่ะ ได้ยินนะทุกคน เสียงฝนนั่นน่ะ เปาะแปะเปาะแปะ จัดเลยค่ะก๋วยเตี๋ยวไก่ เราใช้ส่วนสะโพก แล้วก็ตัดออกมา ก็จะได้น่องด้วย ได้น่องใหญ่ๆ อย่างนี้เลย เราใส่อะไรบ้าง เราใส่หัวไชเท้ามะระ แล้วก็เห็ดหอม เห็ดหอมไปไหนแล้ว เห็ดหอม เราใส่ไข่ต้มไปเลยในนี้ แล้วเราก็ตุ๋นเคี่ยวให้ไก่มันเปื่อย ตอนนี้ไก่ก็เริ่มจะเปื่อยแล้วนะคะ นี่เห็นไหม หลุดลิ่วแล้ว โอเคค่ะ เมนูวันนี้ อากาศฝนตกทั้งวัน ซดก๋วยเตี๋ยวร้อนๆ เลยค่ะ มาเด้อ ใครอยากกิน เยอะนะคะ ดูหม้อ กินได้ครอบครัวใหญ่ๆ เลยค่ะ